Всем привет สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เหมียวจะพาทุกคนไปพิชิตยอดเขา Ulyabor
คนไทยคนแรก เย้
ใช่ค่ะเหมียวคือคนไทยคนแรกที่มาที่นี่ เพราะขนาดคนรัสเซียแท้ๆหรือมาเมืองนี้กันหลายครั้งแล้ว ก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่ามีที่สวยๆแบบนี้ซ่อนอยู่ ที่เห็นว่าสวยแบบนี้ก็ไม่ง่ายเลยค่ะที่จะไปถึง
เซล่า
แต่เหมียวคิดว่าถูกใจสายแคมปิ้งแน่นอนค่ะ สวยมากๆเลยค่ะที่นี่ ในการแคมปิ้งบนเขาครั้งนี้ พวกเราก็เริ่มต้นเดินทางจาก Irkutsk ก่อนค่ะ ซึ่งใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงไปยังอาร์ชาน สาธารณรัฐบูเรียเตีย และเหมือนเดิมค่ะ สองข้างทางช่วงหน้าร้อนในชนบทรัสเซียก็จะเจอฝูงม้าและฝูงวัวแบบนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะเหมียวก็อยู่ที่อาร์ชานค่ะ แล้วก็ทริปวันนี้นะคะ เราก็จะไปกันที่ Ulyabor ค่ะ ก็เราเอารถมาจอดไว้ที่นี่แล้วเดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถคันนี้กันไปนะคะ ก็ประมาณ 10 กิโลเมตร แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเดิน ประมาณ 3 กิโล เอ้ย 3 ชั่วโมงค่ะ เพื่อที่จะไปที่ทะเลสาบ แล้วก็ตั้งแคมป์กันที่นั่นค่ะ และนี่คือทางที่พวกเราต้องนั่งไปตลอด 1 ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงมาที่ปลายทางแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินอีกประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ ก็เมื่อกี้นั่งมาประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆค่ะ ก็ไม่ใช่ 10 กิโลนะคะ มากกว่า 10 กิโลค่ะเหมียวพูดผิดเมื่อตอนต้น เดี๋ยวเราก็จะ เอาของหลังรถแล้วก็ เดินทางกันต่อค่ะ ปากกาปากกา
Да, до свидания.
До завтра.
ตอนนี้นะคะเราก็เริ่ม เดินกันแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นทางที่เราจะเดินอีก 3 ชั่วโมงนะคะ ก็จะเป็นทางแบบประมาณนี้ เมื่อสุดทางที่รถเข้าไปได้ก็ต้องเดินขึ้นเขาไปอีกประมาณ 2-3 ชั่วโมงค่ะ เพื่อไปยังทะเลสาบเซเลเบรียลนอยที่ตั้งอยู่บนความสูง 1,800 เมตร ก็
Прикольно, амортизируют эти.
ตอนนี้ เดินกันมาแค่ประมาณ
Очень много этих, много лет падали иголки.
5 นาทีเองค่ะ
И подушка такая. Серьезно? Шучу, не людей. Не бананов.
ตอนนี้ก็เดินมาประมาณ 45 นาทีแล้วนะคะ เหนื่อยมากๆแล้วทางก็ชันมาก เมื่อกี้นะคะก็เจอกับกลุ่มที่เอาสุนัขมาเดินด้วย เขาก็บอกว่าอีก 15 นาทีค่ะ ก็จะถึงไป อีก 15 นาทีเท่านั้น เมื่อเจอคนที่กำลังลงเขาเดินผ่านมา เหมียวก็ถามเขาว่าอีกไกลไหม เขาก็บอกว่าไม่ไกลแล้วอีกประมาณ 15 นาที ตอนนั้นดีใจมากๆ เหมือนพลังกลับมา พอ 15 นาทีผ่านไปก็ยังไปไม่ถึง 30 นาทีก็ยังไม่ถึง เหมียวก็เผื่อใจไว้แล้วค่ะว่าต้องไม่ใช่ 15 นาทีแน่ๆ เพราะคนที่นี่จะให้กำลังใจกันเวลาเจอกัน แต่ก็ไม่ได้คิดค่ะว่าจะเป็นชั่วโมงขนาดนี้
Осталось тем.
Да, очень. Спасибо тебе.
Ага, немного осталось.
Да, немного, 30 минут осталось. และแล้วก็ใกล้ถึงแล้วค่ะ จากจุดนี้มองเห็นที่ตั้งแคมป์และทะเลสาบอยู่ไม่ไกล ตอนนี้เราก็ถึงกันมาแล้วนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นจุดที่เราจะไปกางเต็นท์กันค่ะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นทะเลสาบ สวยมากๆเลยเดินมาตั้งแต่เที่ยงตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองกว่าๆ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงมาที่จุดกางเต็นท์แล้วค่ะ นี่ คนเยอะมากเลย ก็มีตรงนี้ นี่เราก็มาถึงแล้วนะคะ แล้วก็นี่ก็คือวิวของเราที่เราจะกางเต็นท์กันในวันนี้ เหมียวคือคนไทยคนแรกค่ะ
Родимую.
ที่มาที่นี่ คนไทยคนแรก
Надо сейчас набрать, да. Перед тем, как искупаться, надо набрать, конечно.
Поздравляйте меня.
Поздравляю.
<laughs>
Давайте я вас сфоткаю.
พวกเราก็ลงไปสมทบกับกลุ่มเพื่อนที่ถึงมาก่อนหน้าประมาณ 30 นาที เล่นกับเจ้าหมาสเตล่าที่เหมียวก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าใครเป็นเจ้าของ เพราะว่าน้องเนี่ย friendly แล้วก็น่ารักมากๆเล่นกับทุกคนที่มาเล่น ด้วย
Иди сюда, иди сюда.
Да, я прошла.
Иди сюда. Да? Стелла, давай. Красиво. ตอนนี้นะคะเราก็จะมาหาที่ที่เราจะกางเต็นท์กันค่ะว่าจะกางตรงนั้นหรือว่าจะมาอยู่แถวๆนี้ค่ะ
และเราก็ได้จุดกางเต็นท์ที่เห็นภูเขาและใกล้ทะเลสาบเป็นวิวนี้ค่ะทุกคน สวยมากๆเลยค่ะ
Тамбурином? Было бы прикольно так, ничего сюда играет ремонтно? А, разборочный. Пиши мне. Пиши мне маска. Ой, прикольно.
นี่คือบ้านของเราในวันนี้ค่ะ
Да, а чё с шапкой нет?
แมลงก็จะเยอะแล้วก็บางตัวเนี่ยแบบมันก็จะกัดแบบเลือดเอาเลือดออกมาเลยค่ะแบบมันจิกเจ็บมากแล้วตัวมันโตมาก ก็บางคนก็จะมีหน้ากากแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะกันพวกแมลงต่างๆ
ตอนนี้เราก็มาเอาน้ำเพื่อที่จะเอาไปใช้นะคะ เหมือนเอาไปล้างมือหรือว่าเอาไป ต้มชาต้มมาม่าอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเอาที่ ทะเลสาบตรงนู้นน่ะ น้ำมันจะนิ่งค่ะ แต่ว่าตรงนี้น้ำมันจะไหลมันก็จะปลอดภัยกว่าเวลาใช้ ตอนนี้ก็อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ ประมาณตอนนี้ เวลา หนึ่งทุ่มครึ่ง แต่ว่าดวงอาทิตย์ยังไม่ตกเลยค่ะที่นี่ ช่วงหน้าร้อนดวงอาทิตย์ก็จะตกประมาณ สามทุ่ม สี่ทุ่มค่ะ พวกเราพักอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเงียบมากๆ แล้วก็ตอนนี้ก็มาเดินเล่นที่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ก็ จะมี คนเยอะหน่อยค่ะฝั่งนี้ ก็จะเป็นฝั่งที่ เรามาถึงในตอนแรกค่ะ มาถึงก็จะเจอ ตรงนี้เลย ก็จะคลึกครื้นหน่อย ฝั่งนี้ที่คนเยอะๆก็ยังจะพอมีสัญญาณโทรศัพท์อยู่บ้าง แต่ฝั่งที่เหมียวและเพื่อนๆอยู่เนี่ยไม่มีเลยค่ะ ที่เล่นกันด้วยเมื่อตอนเที่ยง ชื่ออะไรแล้วเหมียวก็จำไม่ได้ สเตล่าหรือเปล่า อันนี้คือแก๊งเพื่อนของ เหมียวนะคะ สวยมากๆเลยค่ะที่นี่ ชอบไปแล้ว ก็เดินมาเหนื่อย2ชั่วโมง แต่ก็คุ้มค่ากับที่ เหนื่อยค่ะ นี่ ดูบรรยากาศ <laughs>
สเตลล่า давай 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 ตอนนี้ทุกคนก็ช่วยกันจุดไฟค่ะ
Не хочет.
О, что-то было.
Потом моя очередь.
А, нифига у нее он там.
Вот это, да, надо?
Да.
Не видно. Спасибо.
Пока-пока.
Пока-пока. <laughs> Ребята, пока! <laughs>
И Мио такая, сейчас как я посплю с кайфом.
สวัสดีเช้าวันที่2ของที่นี่ค่ะ ก็เมื่อคืนเราก็พักกันที่นี่นะคะ แล้วก็กางเต็นท์กัน แล้วก็เมื่อเช้าประมาณตีสี่ครึ่งค่ะ ทุกคนก็ตื่น ดวงอาทิตย์ที่นี่ก็ขึ้นตั้งแต่ตีสี่ครึ่งตีสี่กว่าๆเลยค่ะ แล้วก็ออกเดินทางกันเมื่อตอนตีห้าค่ะ แต่ก็เหมียวขออยู่ที่เต็นท์ค่ะ ขอไม่ขึ้นไปบนยอดเขาบนพีคตรงนี้ค่ะ ก็น่าจะเป็นยอดเขาสักที่หนึ่งที่อยู่ตรงนี้ค่ะ เหมียวดูเผื่อเห็นใครอยู่ตรงนั้น ก็ขึ้นเขาเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงค่ะ คิดว่านะคะ ก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงอย่างต่ำเลย แล้วก็กลับมาอีกก็คิดว่าน่าจะใกล้ถึงกันมาแล้ว เพราะว่าตอนนี้ประมาณจะ9โมงเช้าแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเหมียวจะพาทุกคนไปเดินสำรวจรอบๆที่นี่ค่ะว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่
ตู้เย็นก่อนเลยละกันค่ะ เพราะว่าเหมียวหิวน้ำค่ะ นี่ก็จะเป็นเต็นท์ของพวกเรานะคะ 3 เต็นท์ที่อยู่ตรงนี้ แดดแรงมาก ที่นี่หน้าร้อนเนี่ย ดวงอาทิตย์ก็จะขึ้นตั้งแต่เช้าตรู่เลยค่ะ แล้วก็ดวงอาทิตย์ตกประมาณ3 ทุ่ม ไอตัวเล็กมันเห่าเก่งมาก เพื่อนบ้าน เชือกรองเท้าของเหมียวค่ะ ตอนนี้อยู่แบบคนไม่มีเชือก ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แล้วก็นี่ก็คือ ตู้เย็นของเรา นี่ก็จะเป็นเชือกที่อเล็กซ์ผูกไว้ตั้งแต่เมื่อวานค่ะ ตรงนี้ก็ จะเป็นทะเลสาบนะคะ ที่น้ำเย็นมากๆ แต่ก็มีคนลงไป อาบน้ำกันค่ะ กลางคืนเนี่ยอากาศก็ เย็นมากเลยค่ะ กลางวันก็ร้อนจนเนี่ยช็อกโกแลต เหมียวละลายไปเรียบร้อยแล้ว นี่ก็จะเป็นวิวอีกมุมนึงค่ะ ก็ตรงนี้คือภูเขาที่ เราตั้งแคมป์กันฝั่งนู้น แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งที่มีเจ้าหมาตัวนั้นเห็นไหมคะ ในกล้องไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า แล้วก็ที่มี คนอยู่กันเยอะๆ เมื่อวานที่แบบ เป็นกลุ่มมาสังสรรค์กัน เมื่อกี้นะคะเหมียวก็นั่งอยู่แล้วก็เหมียวเห็นเป็นแสงสะท้อนจาก ที่รองก้นค่ะ ก็เดี๋ยวเหมียวให้ดูนะคะ มันสะท้อนแสงอยู่บน ภูเขาลูกนั้นค่ะ เห็นเป็นคนเดินอยู่แล้วก็มีแสงสะท้อนแบบบลิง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 
นี่คือบรรยากาศบนยอดเขา Ulyabor ที่อยู่บนระดับความสูง 2,415 เมตร ที่เพื่อนๆใช้เวลาไปกับประมาณ 5 ชั่วโมงเลยค่ะ
น้องจะเล่นกับเหมียวหรือเปล่า เหมียวมี นะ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  มีไม้สเตลล่า นะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> ได้มั้ยเนี่ย ได้ ได้ Фу фу о молодец умничка давай. <laughs> Иди сюда. <laughs>
Туда, Стелла, туда.
Стелла, давай. <laughs> Спасибо. น่ารักมาก เจ้าของก็น่ารัก นี่เป็นบรรยากาศของการพักผ่อนบริเวณรอบทะเลสาบ ถึงแม้ว่าทางขึ้นจะยากลำบาก แต่ก็ยังมีคนเอา SUP board ขึ้นมาพายที่นี่ด้วย ตอนนี้อเล็กซ์และเพื่อนๆก็กลับกันมาแล้ว ต่อไปเราก็จะเดินไปที่ต้นน้ำที่ใกล้ภูเขามากที่สุด ซึ่งตรงนี้เนี่ยน้ำเย็นแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้เหมียวก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ปากกาปากกา